เนี่ย ไม่เคยมาก็มาตาม Google ก็ประมาณนี้ หลังจากอบรมใบขับขี่เสร็จนะฮะพรุ่งนี้ก็จะมีข้อสอบ ถ้าข้อสอบผ่านก็จะเป็นปฏิบัตินะทุกคน ระหว่างนี้บ่ายสามกว่าๆผมจะพาไปดูปราสาทปราสาทหนึ่งซึ่งผม search เจอบังเอิญในเลื่อน map เล่นๆมันอยู่ใกล้พอดีก็เลยพามาดู แต่ดูทางทุกคน ทางอย่างกับไปบ้านกระโพ ทางอย่างกับไปบ้านพี่เจ โอ้แต่บรรยากาศโคตรดี ไป let's get it ขออนุญาตครับ พวกหินพวกนี้เดินไปขึ้นได้ไหมครับ หรือว่าได้แค่รอบๆครับ เอาได้ใช่ไหมครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ หมายังขึ้นได้เลย <laughs> หมายังขึ้นได้ เอยโยสวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ปราสาททนงหรือบ้านปราสาทนะครับผม แล้วก็พอดีถามป้าแกแล้วก็บอกว่าเดินขึ้นได้ขึ้นมาดูได้นะทุกคน ที่นี่สร้างราวๆกลางพุทธศตวรรษที่ สิบหก นะฮะ หรือต้นต้นศตวรรษที่ สิบเจ็ด นะครับผม ค้นพบเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ก่อนผมเกิด สอง ปีทุกคน ที่นี่ก็เหลือให้เห็นแค่นี้แล้วแหละ ก็เขาจะมีซุ้มมีทางเข้ามีบันไดเข้าทุกทิศทุกทางเลยนะครับ ทุกคน แล้วก็จะเป็นศิลปะสไตล์ขอมนะทุกคน แล้วก็เป็นสไตล์พราหมณ์นะทุกคน เพราะว่าจะมีรูปปั้นพระอินทร์นะฮะ ทรงเอราวัณอะไรอย่างเงี้ยนะฮะนะทุกคนนี่ เหลือให้ชมแค่นี้แหละ พวกนี้ก็จะเป็นอิฐแดงนะฮะ เป็นอิฐ ถ้าเราเคยรู้จักปราสาทหรือเคยไปเที่ยวพวกปราสาทอ่ะก็จะเป็นอิฐประมาณนี้แหละ อิฐแดงอิฐมอญนะทุกคนนะครับ แต่ไม่ใช่อิฐมวลเบานะ คนละแดงนะ คนละสี ไปไปดูบรรยากาศกัน Let's get it ซึ่งดีแล้วที่ผมตัดสินใจมาช่วงเย็นครับทุกคน เพราะวันนี้เป็นวันจันทร์ และปราสาทเนี่ยอยู่ในเขตโรงเรียน เหมือนถ้าเป็นปราสาทหินจอมพระเงี้ยก็อยู่ในเขตวัดอย่างเงี้ยทุกคน ก็จะมีปราสาทอีกหลายๆปราสาทนะอยู่ในเขตวัด แต่นี่อยู่ในเขตของโรงเรียนทุกคน ทุกคนตรงนี้ดู มองผ่านๆเหมือนยันมหาอุดเลยทุกคน จะมีสี่มุม ไม่รู้ไว้ทำอะไรทุกคน แต่เขาบอกว่าจะมีบันไดมีแอ่งน้ำนะทุกคน แล้วที่นี่ก็เคยขุดเจอพวกเอ่อ พวกของเก่าๆอ่ะทุกคน เอ่อเครื่องปั้นดินเผา พวกลูกปัดสำริดพวกของเก่าๆที่ว่าเขาไว้ใส่เป็นพวก ของเก่าอะครับทุกคน ขุดค้นพบเจอกันที่นี่นะทุกคน ซึ่งหลักฐานที่บ่งบอกว่าที่นี่สร้างในยุคเหล็กนะทุกคนก็คือ เขาขุดค้นพบพวกขวานพวกของเก่าๆพวกเครื่องปั้นดินเผาอะครับผมทุกคน ยุคนั้นแล้วเขาพิสูจน์ได้ว่ามันมาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน ปีฮะทุกคนในยุคการเวลายุคช่วงนั้นมันเป็นยุคที่ เขาตีเหล็กทำเหล็กทำอาวุธนะทุกคนเจอขวานเจอแร่เจออะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็ทำให้ยืนยันได้ว่าที่เนี่ย เคยเป็นที่ที่ทำอาวุธยุคแรกแล้วก็เคยเป็นที่ที่คนเคยอาศัยอยู่นะฮะทุกคนมันเป็นโนนพูนสูงนะทุกคนแล้วตรงนี้เหมือนจะเป็นแอ่งน้ำเป็นบ่อน้ำนะทุกคน ครับผม นี่แล้วก็จะมีเหลือบางส่วนนะตรงนี้ อืม ปราสาทที่บ้านตัวเองยังไม่ได้ไปรีวิวเลยทุกคน <laughs> ก็มารีวิวที่นี่ก่อนเลยแต่ที่นี่หมาโรงเรียนในโรงเรียนเยอะมากอืม เขาก็คงดูแลที่นี่แหละโอ้เดี๋ยวเขาถ่ายมุมนี้ให้ทุกคนดูกันนะสวยมาก ก็คลิปนี้เทปนี้วันนี้นะฮะเป็นอีกวันที่ ตกงานว่างงานนะฮะแล้วก็ได้ทำคลิปแบบจริงจังสักทีนะทุกคน แล้วก็ตัดบนมือถือเพียวๆเลยนะฮะฝากติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะฮะให้ดงให้ดาวนะฮะ subscribe ให้ของขวัญกันได้นะทุกคนนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูที่ไหนสถานที่ที่ไหนนะฮะที่ต้องเที่ยวแบบไหนอีกผมเชื่อเลยว่าผมอาจจะแวะในโซนที่ทุกคนไม่เคยมาแน่นอนเพราะว่าบางโซนบางที่ทุกคนอาจจะไม่รู้จักผมคนพื้นที่ยังไม่รู้เลยยังไม่เคยมาด้วยนะฮะใครที่ได้ติดตามได้ดูผมก็ อยาก ฝากนะฮะช่องผมนะฮะนอกจากจะกินนะก็จะมีเที่ยวนะฮะแล้วก็จะมีให้ความรู้นะฮะเกี่ยวกับสมุนไพรหรืออะไรต่างๆนะฮะแล้วก็เรื่องที่อยากจะเล่านะฮะอยากที่ผมอยากจะทอล์กอยากจะบอกทุกคนนะฮะ โอเคแล้วเทปหน้าผมจะพาไปดูที่ไหนนะฮะแล้วมันจะเป็นที่แปลกใหม่ยังไงหรือคนเคยเห็นหรือไม่เคยเห็นไปหรือไม่เคยไปนะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูในแบบสไตล์ของผมสไตล์แบบแมวทดลอง by lilSTRIP Google Local Guide Level แปดนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปเช็คอินไปปักหมุดไปรีวิวให้ที่ไหนบ้างนะฮะก็ฝากทุกคนติดตามเบิร์ด lilSTRIP Station แมวทดลองไว้ด้วยนะฮะแล้วเจอกันคลิปหน้านะฮะ